ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็แหลบพระร้อยสิบห้าครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องมาหาพ่ออนันต์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาหลายคนหลายคนจะได้เบิ่งคลิปอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของพ่ออนันต์เนาะ รูปแบบชุดต่องวดมาฟันเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่หนึ่งล่างแล้วว่า <coughs> ของสุดท้ายโทรไปบอกแอดแอดมาบ่ท่านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสี่สองล่างโอ้ย เอาบ่ท่านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็สั่นกับซีเมน แฟนคลับแฟนช่องกับสิมีโชคมีชัยน้ำเพิ่นน้ำอยู่ เปิดตำนานพ่ออนันต์ครับเอาง่ายๆว่าสถิติเก่าทำไว้ยี่สิบสี่งวดไม่มีหลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาตามอีกท่านหนึงครับพี่น้องเพราะว่า โอ้สุดท้ายเพิ่นโทรบอกแอดนะแอดมาบ่ทันอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่า แอดอยู่ทางคุณอยู่ทางกระพอดขอนแก่นบ่ มาหอดมากับบ่ทันจังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น งวดนี้รูปแบบชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่ต้องนั่นเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ารูปแบบแนวทางของพ่ออนันต์ จะออกมาลักษณะแนวใดครับแฟนคลับแฟนช่องเนาะ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กำลังใจทางทีมงานน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจทางพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้แอดมินได้ก็คือการกดไลค์กดแชร์ ไปเข้าไปว่าไปจากกับพ่อนั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอฟ ซี พ่อนั่น เปิดตำนานยี่สิบสี่งวด
โอ้ผู้ขาคือได้ยินมืดๆนะ
งวดประหันนี่ โอ้
ทั้งนี้ยินได้ว่าเพราะเอาตั้งสีตัวออกอะไรจ้ะ
เออบ่แล้วมันสิง่ายลักลงคุณเนาะ
สิหงายหลังเหรอ
เออ
สาน้ำพอเนาะสาปูได้นี่
เออ
เนาะ
โอเคนะเอาไปเอา
ผู้น้องน้ำบ่
เออ
ปูน้องน้ำ
จะไหนที่ว่าหาไปซื้อก็บ่ได้
เออ อืม
โอ้
จะได้เห็นบ่
ได้อยู่
อืม
ถึงจะบุญมา ถึงจะเบิกทรัพย์ก็พอไว้ก็พอเหลือเศร้ามากคนเนี้ย
อืม
อืม
ก็ถืออยู่สองสามหมวดอยู่
อืมได้ตลอด
ได้อยู่แต่ว่าคันเอื่นมา
อืม
หัน
จนได้ซื้อรถ
เอาออกรถสองคันพร้อมกันนะ
โอ
ไอ้ยา
้ อันถือคักจนได้ออกรถสองคันเนี่ย
นี่ละขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งล้านออกไปคน
โอ้ โอ้เอาให้ลูกให้หลานได้ ใช้งานเลย
ไม่เอาบ่ให้มันก็เอากุญแจขี้หนีเนาะ
<laughs>
โอ้คือจน
เออ
ได้ดาวรถสองคันเลย
โอ้
เงินสดบ่
สามแสนสอง
โอ
เงินสดเลย้นะ
ครับ
ป้าดโทษ
ป้าโท
ออกใช้เดียวสองคันเลย
บ่แม่นดาวซ้ำซื้อเงินสดซ้ำ
ขั้น ขั้นนั้นหกหมื่นเจ็ด
เออ ป้าโท
อืม
ไอ้ ขั้นไอ้ อีซูซูดีแม็กขั้นนั้น
โอ
อ่า
้
งวดเดียวเลย
ครับ
ตึมสองคันเลย
ขั้นหนึ่งเอามาส่งวันที่หนึ่งขั้นหนึ่งเอามาส่งวันที่แปดเนาะ
ป้าโทษ
โอ้โห
ผมซื้อในนี่ซ้ำนี่ผมบ่ไปเบิ่งรถดิผม
พี่น้อง
เออ
ซื้อในนี่เลย
เออซื้อใน อันนี้เลย
ครับ
เขาขี่มาส่งเลย
ในนี่รถที่มาส่งเลย
จ่ายกันพวดอยู่นี่เลย
ครับ
โอ
บ่ไป้
อืม
ป้าโทษ
ขั้นไปว่าซั่น
ฝันคักบ่พ่อฝันคักบ่ที่มั่นใจแท้
มันก็
จนได้รถได้ล่าแท้
มันการแบบว่ามันก็อยู่กับบุญวาสนาเนาะ
แม่นแม่น
อยู่กับสิ้นชะตาเนาะ
ภูมิเนาะ
อืมครับผม
ภูมินี่เนาะ
อยู่กับระวางของเขาเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นอยู่ดอ้กแม่น
โอ เอาเขาท่าไปบาดพี่น้อง
อืม
มันก็
ปูดำมาบอกคือเก่าบ่
หือ
กับฝันคือเก่าหั่นล่ะ
ฝันเห็นปูดำคือเก่าบ่
เราก็มาอยู่แต่ว่าเราหั่น
โอ้
มาบอกมึงไปเอาเด้อว่าซั่นก็จัง
ป๊า
อืม
ว่าได้สองสามงวดเรียนกัน
โอ
ป๊
แต่ละสอง
้
า
หมื่นสามหมื่นกว่านี่ล่ะ
อืม
อืม
ถอดเงินไว้
อืมโยนใส่ทีเดียวได้รถสองคันเลยบัดนี้
โยนใส่กับห้วย
เออ
มันไอ้ซื้อรถซื้อรถมันธรรมดาเด้ซื้อรถ
เออ เออ
บ่เบิ่งรถพร้อมได้เบิ่ง
เออ
บ่เบิ่งผมเบิ่งในนี่รถนี่
อืม อืม
โอ
รถคันนี้เอามา
้
ซื้อรถซื้อรถนักเลงขนาดเลย
เอามาจาก
เออ
สั่งจ่ายเลยเจ
กาฬสินธุ์นี่ คันนี้ซื้อจากกาฬสินธุ์คันหนึ่งซื้อจากเชียงใหม่เลย
ป้าโธ่
ป้า
เอามาส่งผมที่เลย
ผมตีเลยจอดนี่เบิด
จอดจึกหน้าบ้าน
หน้าบ้านเลย
จ่ายพวดเงินสด
ปวด
โอ้
ไปเลย
โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
คัก กับปธรรมดานะครับเนาะ
อืม
ถือว่าสถิติของ ก่อนนั่นนี่
โอ้
ปีนั่นยี่สิบกว่างวด
แม่น
โอ้
ยี่สิบกว่า
บัดนี้ เปิด เปิดอะไรยังเปิดตำราเปิด
จำนั่น
ตำนาน
เปิดตำนานไหมเออ บัดนี้เปิดตำนานไหมบัดนี้
อา
ผมเห็นผมเห็นตั้งแต่อันเนี้ยอัน
อืม
เอ่อ
อืม
อิหยังก็ล่ะเราที่ว่าอย่าง
มหาเฮงครับผม
เออ เราไปหาตั้งแต่อันปูปูหยังก็ปูเราอยู่บ้านใดบ่เนี่ยอยู่เขตใดบ่
อืม อืม
ปูหยังเนาะเราไปดูดูนะ
เออ
เอามาหาพอแล้วล่ะ
เออ
อืม
เออดังตึมน้ำกันห้าบาทนี่
บัดนี้
เออ
งวดนี้เอารวด
เฮ้
เฮ้อ
หกสี่เก้า
เอ้ามาจังไหนทีไปที่มาบ่อยบ้างเนี่ย
เออ
สามตัวได้ตีอยู่นี่
หกสี่เก้า
เออ
เลขสามตัว
ที่ไปที่มาของเลขตัวนี้นะบอกให้ฟังเนี่ยพอ
เอา
ผู้ดำบ่หรือเรียกผู้ใด
มา มาในร้อยนี่นะ
โอ
หืม้
วืนวืนมาก
อืม
ตี
หกสี่
เรียกว่า
ไปมา
อื
ปะโท
ม
จึ๊ก เอา
หยุดพร้อม
เอาคันโมเมนต์ตัวนี้ไหลหนี้อีกว่าซั่นดอก
เออ
อืม
ใน
เออ
ในอันนั้นเฮา
ครับ
บ่ไปไสมีแต่ถอยกลับขึ้น
โอ
ถอยกลับขึ้นมา
อืม
้
จึ๊กอีก
ก็มาอยู่จึกอยู่ต่อหน้าเฮานี่เลย
ผมมาสิโทรเอาอันนั้นมาอยู่ตัวเอาอัน ก็แกก็มี YouTube อยู่เนาะอันคนนั้น ผมก็เลยโอ๊ยบ่เอิ้นดอกเว้ย
อา อา
เพิ่นเห็นเพิ่นสิมาดอกว่าซั่นดอก
อา
เรียก ปูบ่หรือเรียกฝัน
เรียกฝันร้อย
อืม
เรียกร้อย งวดก่อนก็ร้อยคือกันนะ
วันละร้อย
งวดสี่สี่หนึ่งก็ร้อยมาคือกันนะ
อา
อืม
บอกพ่อแหลไปนะมาออกสี่สอง
เรียกเรียกตัวเดียวเนาะ
บอกสี่หนึ่งออกสี่สองมาเลย
ลอยมาองค์ลงลงมา
ล่างพร้อมนะ
ไหลมาก็ยังอันนั้นเข้าไปอัน
อ๋อ
เข้าไปอยู่ในธนาคารว่า
โอ้โอ้โอ้
มันจะเป็นหนังสือแลนมาแลนมาแล้วมาหยุดจึก
โอ้ หยุดจึกเลย
หยุดจึกแล้ววันนี้เอาคันโมเมนต์ตัวนี้ก็ไหลหนีด้วย ยังย้อนกลับขึ้นมาตรงหน้าเลยจึกบาทเดียวเกิดตัวนี้แล้วว่า
โอ้
ผมก็เลยจำไว้
อืม
บ่เขียนไว้ได้จำเอา
จำเอา
ตัวใดก็พอ
มันมันมีแค่สามตัวได้จำไง
หกสี่เก้า ปีนทองเอาเด้อเลขหัวกับเลขเก้า
เอาก็ตัวเดียวกัน
เอ้ามันปีนอะไรได้พอ
ตัวเดียวกัน
นั่นละ
มันก็ปีนอะไรได้นี่
นั่นละ
อืม
ปีนเอารถ
เออ
มันก็กลับหน้ากลับหลังก็เลข
เออ
อื
สองคู่ซะเลขมันสิเป็นตัดตัวเท่านั้นน่ะ
ม
เออเลขแค่นี้ตัวเลขสองคู่นึงเนาะ
อืม
อื
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
ม
เท่านั้นเนี่ย
มันบ่เป็นอีหยังดอกมันเป็นซ้ำนี่นะ
งวดนี้ งวดนี้สิได้ไปไปหาลอตเตอรี่อยู่
เออ
ท่านบ่วุ่นหรือยังบ่วุ่น
เออ
โอ้ปกติฝันได้แค่สองตัว
สองมุมก็ได้สามมุมก็ได้
อ่า
เอาคนเด็ก
โอ้
วันนี้สามตัวหางเดียวพอหรอ
อืม ตัดสองตัวก็มีแค่สามหาง
อืม
เอาหัวขึ้นหัวลงให้พร้อมเด้
อืม
เออ
อืม
มีแค่สามหางนี่
เออ
อื
<laughs> ว่ามีหลายกว่านี้
ม
ตั้งแต่เพิ่นก็บอกสามตัว
ครับ
แล้วก็เลี้ยวไปเลย
เออ
โอ
อืม
้
คันเพิ่นสิให้สองตัวเพิ่นสิมาไกลเลขสิออก
อ่ะสองตัว
ขั้นสอง ถ้าเป็นสองตัวนี่
ครับ สิมา ไกลมือเลข มืออื่นเลขออกว่าซั่นยามมื้อแลง
อืม
อืม
สิมาปันกันเกี่ยวกันอีกโลด
อืม
ถ้าแม่นถ้าแม่นเพิ่นสิมาสามตัวนั่นติสองตัวนั่นติ
โอ้ยคันสิให้เพิ่นย่างมาเพิ่นมาบอกโลด
อืม
อืม
ปูดำเนี่ย
ครับ คันบ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่มาเลย
อืม หกสี่เก้า
อืม
หกสี่เก้าหกสี่หกก็แล้วแต่นี่มันเปลี่ยนได้
อืม
เก้าสี่เก้า
อืม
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 แต่ว่า
ไล่
ตัดไปตัดมาจะได้แค่สามคู่
ตาม ตามผมไล่นี่ผมว่าหกสี่เก้า หกเอ้ยเก้าสี่เก้า
โอ้มันสิเป็นเลขสามตัวอยู่หกคู่คือเอา
เออ บ่ผมว่าเดี๋ยวสามตัวนึง
เอาสามตัวหนึ่งตัวนี้แหละแม่นบ่
ครับ
หกสี่เอ้ยหกเก้าสี่นี่แหละ
มันหก หกเก้า หกสี่เก้าสนอก
หกสี่เก้า
อ๋อหกสี่เก้าดิ
หกสี่เก้า
อ่า
เนี่ย
เอาไปเขียนอะไรหกสี่หกเก้า
อืม
หกสี่เก้า
หกเก้าสี่ หกสี่เก้าดิเอาเขียนไหม
อืม อืม
หกสี่เก้า
เลขงวดนี้มันสิมามีเจ็ดกับมีแปดเท่านั้น
เออ
บนบ่ล่างก็สร้าง
อืม
มันสิบ่บ่มีตัวอื่นมาแกมเลย
อืม
กับเก้าเท่านั้น อันล่างบ่บนผมบ่ฮู้
อืม
แต่ว่าได้บอกไปแล้วสามตัวแล้ว
เออ
อืม
เออ
หาเอา
เอาใส่เอายักมักกะกันไว้หั่นละคือ
ผมก็บ่อยากเขียนหลายดอกผมอยากเขียนตัวเดียวเปิดไปรถ
อืม
ผู้เพิ่นสิได้ผู้เพิ่นสิมันเพิ่นสิกลับเอาเอง
เออแม่นดีๆเนาะ
อืม
มันเป็นเลขหลายตัว
เออ
หกสี่เก้าคือหกสี่เก้าไปรถ
แม่นดี เออ
ไปสิกลับก็กลับ
บ่กลับกระช่าง
อืม
บ่กลับก็สร้าง
เรื่องของเจ้า
อ่าบ่ขึ้นบ่ลงก็ตาม
เออเรื่องของเจ้า
ก็ยังพอแล้วไปว่ากันสี่หนึ่งก็บ่เอาสี่สองน่ะ
เออ
ก็ลุยไปเท่านั้นล่ะ
เออ
ล่างแขนแขนนะ
เออเน้นล่างยังอีกเดียวตั้ง
เออ
ตั้งหากเลยแต่ว่าอันนี้เป็นบนเพราะว่ามันเพิ่นบอกสามตัว
แม่น
บน อันนี้บน
บอกมาสามตัวเป็นบน
ทางว่าใดเราบอก สองตัวหรือบอกลางสิเนาะ
เออ เออ
จะมา
ท่านบอกสองตัวค่อยเป็นล่าง
เป็นเป็นเป็นบนเป็นลางได้น้อยเนาะ
แม่นเป็นบนเป็นล่างอันนี้เฮาก็เน้นทั้งบนแม่นบอกว่า
ครับ
เน้นบนแต่ว่าก็ลงล่างไว้นำ
ผม กะไว้นำแหน่จักหน่อย
อืม
เพราะว่าเรียบแต่ไปแต่มามันได้แค่สามคู่นั่น
เออแม่น
คันสิตาหน้าตาหลังมันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าคันเดียวเดียวเดียวคือเท่านั้นล่ะไปกลับเท่านั้น
อืม เออ
สามตัวแขนแขน
สองตัว
อืม
อืม แค่นั้นนะเนาะ บ่หลายตัวเลขของปอนั่นมีสามตัว
อืม
ขั้นบ่เขียนตัวอื่นลงไปมีแค่สามตัวเท่านั้น
ครับ
ยังตัวหนึ่ง
นะแต่ตัวนี้แล้วมันกลับไปกลับมาที่เขียนผิดซื่อๆ
โอ้ บอก
อืม
ตอนสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่า เลข ลอยมา
อืมเด็กลอยมา
อืม
เปิดตำนานพ่ออนันต์
อืม
เอ่อเปิดตำนานใหม่พ่ออนันต์
สถิติเก้าเฮ็ดไว้พี่น้องยี่สิบกว่างวดไม่หลุดสักงวด
ครับ
ปาดโธ่
เอาง่ายๆว่าจนเด็กทีมงานเดี๋ยวมานอนเฝ้า
โอ
อืม้ อาจจะได้นอนเฝ้าเอาคุณแล้ว
นอนเฝ้าเลยเจ้
เออ จักทำใดล่ะวะเถอะ
อืม
มานอนเฝ้าก็บ่ปานใดดอก
อ่า
บัดบ่มาบ่นะจะได้เงินออกรถเนาะ
อ๋อ
เออ เอาบัดนี้ก็สิได้มานอนเฝ้าอีกคือเก่าหั่นแหล้ว
เอาจองไปละพ่อ
เออ
อืม
ป้ายแดงจองไปงวดนี้
บ่คันว่า
โอ
เจ้
้
ถ้าเอาสองตัวน้ำปุยก่อน
โอ
โอ้เอาสองตัวอีก้สิเอาทั้งบนทั้งล่างงวดเนี่ย
เอาเบิด
โอ้
ป้าโทษ อ
เอาให้พ่อือนันต์ยกให้เบิ่งพี่น้อง
ม
ครับผมเอา
อืม
มันก็บ่หลายดอกก็มีเท่านี้แหละ
เออ แม่นแม่นแม่นบ่หลายดอกเลขมีหน่อยๆ
อืม
กลับเอาเด้อเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
อื
อืม
เลขสี่เปลี่ยนบ่ได้
ม
อืม
อืม
สี่คือสี่โดยตรง
อืม
สี่ก็อยู่กับสี่แหละเจ๊
ครับ
อื
แต่ว่าหกกับเก้ามันเปลี่ยนทองได้
ม
อืม
อืม
สามกับแปดกับเปลี่ยนทองได้
ครับ
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ แนวทางของพ่ออนันต์เพิ่น
อืม
เนาะครับเนาะมา เพิ่งมาโดนๆมาเจอกันทีนึง
บ่แล้วบ่ได้บ่ว่าหั่นน่ะ
อืม
บ่ครับบ่ได้
เพิ่งเพิ่งมาเจอกันทีนึงโดนๆเนาะครับเนาะให้ไปเลยสามตัว
สามตัวหางเดียวอีกต่างหาก
หางเดียวอีกต่างหากครับพี่ครับอันนั้นคือขยายออกจากเลขสามตัวใช่หรอครับ
อืม
ย่าน เอฟ ซี ว่าบ่ขายบ่ขายย้ายให้ก็ซื้อแต่สามตัวนี่ปฏิว่าละ
อืม
<laughs> โศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
ตัวละห้าบาทสิบบาทก็ซื้อไปแต่ว่าผมไป
อืม
ร้อยคูณร้อยบ่รถ
โอ
โอ้
โอ้
้
ลอยพุดลอยเด้อ เอฟซี ครับผม
อืม
เต็งพร้อม
อืม
ฮะ
ตรวจพร้อมแล้วผมเต็ง
ทั้ง
เออ
พร้อม
โจทย์ทั้ง
เป็นตัวเลขแนวทางตอนนั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปล่อยมาสามตัวหางเดียวข่าวหลอดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หกสี่เก้า พี่น้องไปตัดเหรียญแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัดแอร์ตัดออกมาจะเป็นหกสี่ เก้าสี่และหกเก้าตัวนั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อาจกข้ามานงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำเหนียวพี่น้องเด้อหาโชคหามานครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ